สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลมีวิธีแก้หม้อหุงข้าวบูดสูตรที่สองมาฝากกันค่ะ หลังจากที่แค่เลเคยทำเคล็ดลับแรกไปแล้วสูตรแรกไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูเคล็ดลับที่สองสูตรที่สองกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆบ้านคงเจอปัญหานี้อย่างแน่นอน หุงข้าวนะคะ ไม่ทันข้ามวันข้าวก็บูด สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ฝังตัวอยู่ในหม้อนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเอาหม้อไปต้มน้ำส้มสายชู ต้มน้ำร้อน หรือว่านำไปตากแดดจัดๆ สองสาม แดดแล้วนะคะ แก้ได้ สองสาม วันกลับมาหุงใหม่ก็อยู่ได้ สองสาม วันนะคะ แล้วก็เป็นอีกค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แค่เลมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ นอกจากหม้อหุงข้าวนะคะ จะไม่บูดแล้ว เคล็ดลับนี้นะคะยังช่วยให้ข้าวของเราเนี่ยมีความเอ่อกินอร่อยนะคะ เรียงตัวสวยค่ะ ทานอร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ข้าวสารของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก สองถึงสาม น้ำตามปกติได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวช่วยกันเลยค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือมะนาวนะคะ มะนาวจะช่วยยับยั้งให้ข้าวของเราบูดช้านั่นเองค่ะ และมะนาวนะคะยังช่วยให้เม็ดข้าวนะคะ เรียงตัวสวยมันนะคะ เวลาทานแล้วอร่อยด้วยค่ะ ค่ะ ก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำกันดูนะคะ หลังจากที่เคล็ดลับแรกแค่เลยให้เป็นน้ำส้มสายชูเนาะ เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับมะนาวนะคะ และมะนาวนะคะบอกเลยนะคะว่าเคล็ดลับเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่ทางร้านอาหารเขาทำกันนะคะ เมื่อก่อนแค่เลยอยู่ร้านอาหารเนาะ เวลาเขาเอ่อเห็นเขาหุงข้าว เขาก็จะบีบมะนาวนะคะ ใส่ลงไป สี่ห้า หยดนะคะ เคล็ดลับนี้นะคะจะทำให้ข้าวหุงตั้งแต่เช้ามืดตีห้านะคะ จนเย็น สามสี่ ทุ่มก็ยังไม่บูดค่ะ ค่ะ บีบใส่เลยไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปรี้ยวนะคะ แค่เลยบีบใส่ไปเออหลายหยดเลยค่ะ เขาไม่เปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นก็นำข้าวไปหุงได้ตามปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หุงข้าวนะคะ แค่นี้ก็หมดปัญหาหม้อข้าวบูดแล้วค่ะ หมดปัญหากวนใจสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านที่เจอปัญหานี้นะคะ ค่ะ ใครมีปัญหานี้ก็ลองกันดูนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ